สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงรายปักษ์นะคะ ชาววันพฤหัสบดีทุกๆท่านทุกๆคนพบกับช่อง Somma Taro เปิดดวงรายปักษ์ 17-31 พฤษภาคม 2564 คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนวันพฤหัสบดีทุกๆท่านทุกๆคน สิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังใน 2 สัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็มีเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับคนวันพฤหัสบดีนะ ก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปก็คือดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คนวันพฤหัสบดีเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นพลังใจเป็นกำลังบวกให้กัน ใครสนใจ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็พิมพ์คำว่าส้มมะพยากรณ์ภาษาไทยใน Facebook นะคะ ย้ำส้มมะพยากรณ์พิมพ์เป็นภาษาไทยใน Facebook ทักแชทมาได้เลยนะคะ แพ็กเกจทั่วไป 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท แพ็กเกจสำหรับความรัก 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท กติกาง่ายๆ โอนเงินแล้วส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามที่อยากทราบ เรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลยแล้วส้มมะจะทยอยตอบให้ทุกๆท่านทุกๆคน ไม่นานเกินรอจะรีบเคลียร์คิวให้อย่างเร็วที่สุดนะจ๊ะ ฝากช่อง YouTube Somma Taro ด้วยกดติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะ คนวันพฤหัสบดีไพ่สวยนะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยถึงแม้ว่าการงานจะเหนื่อยหน่อย บอกเลยว่าการงานนะเหนื่อยแน่นอน แต่มันก็ไม่ได้เป็นความเหนื่อยยากแสนเข็ญยากเย็นอะไร ใช้คำว่าเหนื่อยเพราะว่าปริมาณงานมันจะเพิ่มขึ้น งานมันจะล้นมือพูดง่ายๆ ทำงานเอาเป็นเอาตาย ทำงานหนักและหักโหม เหมือนถูกยังไงเดียจะบอกว่าถูกใช้งานอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ มันเหมือนการได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจอะไรบางอย่างปริมาณงานล้นมือมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้คนวันพฤหัส ต้องรับอะไรอยู่คนเดียว การกระจายงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด รู้จักแบ่งหน้าที่นะคะ ไม่งั้นเนี่ยคนนั้นก็ไม่ถูกใจคนนี้ก็ไม่ดีแล้วยังไงล่ะ แล้วรวบตึงทุกอย่างไว้ที่ตัวเองคนเดียว มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันหนักมันหักโหมหรืองานมันล้นมือก็ต้องรู้จักการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง อะไรที่มันเยอะเกินไปก็ต้องรู้จักปฏิเสธบ้างนะคะ ส่วนความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าเนี่ยไม่ต้องห่วง คนวันพฤหัสบดีครึ่งหลังเดือนนี้เนี่ยจะได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถนะ แล้วจะได้ลาภยศสรรเสริญ แล้วก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่า อิทธิพลของไพ่8เหรียญเนี่ย ถ้าคุณตั้งใจทำอย่างเต็มที่ คนคนนี้กำลังนั่งตอกเหรียญอยู่อย่างขมักเขม้น สนใจในสิ่งที่เราทำ แล้วก็โฟกัสอยู่กับมัน ตั้งใจทำมันท้ายที่สุดเนี่ย ผลตอบรับจะได้รับกลับมาเป็นอย่างดี สำหรับใครที่ อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ขอให้ถามใจตัวเองก่อนว่า สิ่งใดคือสิ่งที่เรารักนะ ไพ่8เหรียญเนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็คือ การรักในงานที่ทำ การทำในงานที่เรารัก มันจะเกิดการพัฒนา มันจะเกิดการเรียนรู้ เรียนรู้แล้วยังไงต่อ ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถต่อยอดกับสิ่งนั้นได้ หรือใครที่อยากจะทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัว มันจะเป็นในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว หรือใครไม่อยากทำงานประจำแล้ว แต่อยากจะลาออกมาช่วยครอบครัวทำธุรกิจ หรือสานต่อธุรกิจของครอบครัวจริงๆก็จะได้รับคำแนะนำเป็นอย่างดี แต่ทุกๆอย่างอย่าแบกรับไว้ที่เราคนเดียวทั้งหมด จงรู้จักนะคะ รู้จักหน้าที่ของตัวเอง รู้จักแบ่งปัน แล้วก็รู้จักจัดสรรเวลา เพราะว่ารับผิดชอบคนเดียวทุกอย่างบางทีก็ไม่ไหวนะ มันจะตายเอาก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะส่งผลต่อสุขภาพ คนวันพฤหัสบดีที่ทำงานหนักและหักโหมมากเกินไป บางคนทำงานจนหน้ามืดตาลายไม่มีเวลากินข้าว บางคนทำงานจนเป็นกดทับอะกดทับปวดหลังปวดไหล่ปวดบ่าปวดกระดูกต้นคอปวดเอวอะไรแบบเนี้ย หรือบางคนอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆสายตาฝ้าฟางหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็น บางคนพิมพ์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 ก้มหน้าก้มตาพิมพ์งานพิมพ์จนนิ้วล็อกพิมพ์จนตราเบลอคือสมองมันเบลอไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วคนวันพฤหัสบดีก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของเวลาให้ถูกต้อง ส่วนใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปหรือการเป็นนายหน้าดี แต่ใครที่ซื้ออะไรมาสต็อกไว้เนี่ยจะระวังว่าจะทุนจมเพราะว่า มันมีเรื่องของการ แบกรับภาระอะไรบางอย่าง หรือมันเป็นการแบกรับค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นการซื้อมาขายไปคือสิ่งที่ดี การ pre-order ก็เป็นสิ่งที่ดี หรือใครจะเป็นเอเจนซี่หรือใครจะเป็นนายหน้าค้าอสังหา เพราะว่าทำไมถึงต้องพูดเรื่องอสังหา เพราะว่าไพ่10เหรียญเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาการแลกเปลี่ยนทัศนคติที่เป็นประโยชน์ แล้วเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์รถทรัพย์สินที่ดินอะไรแบบนี้จะประสบความสำเร็จใครที่เอาดีทางด้านอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วก็จงสู้ต่อไป ส่วนใครที่อยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอสังหา ถ้าคุณชอบพูด ชอบเจรจาชอบติดต่อชอบเจอผู้คนก็สามารถเอาดีด้านนี้ได้เช่นกัน เรื่องการเงินสำหรับคนวันพฤหัสบดีต้องเรียนตามตรงว่าภาระเยอะ ภาระเยอะมากบางครั้งแบกไว้จนแบบ แบกจนแบกไม่ไหวแล้วแล้วรู้สึกว่า ฉันจะหมุนเงินรอดไหม ฉันจะหมุนเงินได้ไหม ฉันจะไหวไหม จริงๆถามว่าไหวไหม ไหว แต่มันเป็นการ รับภาระที่หนักเกินไปหรือเปล่า อะไรที่ไม่จำเป็นเราจำเป็นจะต้องลดลงบ้าง บั่นทอนมันลงออกไปบ้างนะคะ แล้วหลักๆในสัปดาห์นี้เนี่ยรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวค่อนข้างที่จะเด่นชัด แต่บางคนบางกรณีมันจะมีเรื่องของรายได้หรือการสนับสนุนจากคนในครอบครัวนั่นแหละ บางคนเป็นเงินกงสี บางคนเป็นเงินมรดกตกเบิก หรือเป็นส่วนแบ่งอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเงินให้เปล่าให้ฟรี โชคลาภจริงๆไม่ได้เด่นชัด แต่มันจะเป็นเรื่องของเงินช่วยเหลือที่เกิดจากการแบ่งสรรปันส่วนอะไรบางอย่างกับญาติพี่น้อง หรือเป็นเงินที่เกิดจากการให้มาเปล่าๆ ให้มาฟรีๆ ซึ่งคนที่ให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละ เงินคืองาน งานคือเงิน 8 ไม้เท้ากับ 8 เหรียญ หมายถึงว่าอาจจะมีอาชีพเสริม หรืออาจจะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามามากกว่า1อย่างปริมาณงานงอกแล้ว เพราะฉะนั้นรายได้ก็ต้องงอกเงยตามมาด้วยนะคะ โดยรวมเรื่องการเงินอย่างที่บอกไปถึงแม้ว่าภาระจะเยอะแต่ก็ยังบริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้ดีอยู่ ส่วนในเรื่องของความรัก คนรักเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีในกรณีที่คุณกำลังโสด มันเหมือนเขาไปไหนไม่รอดอะความที่ว่าไปไหนไม่รอดก็กลับมาตายรัง อยู่ที่ว่าคนวันพฤหัสบดีจะยอมเปิดใจไหม ถ้าคุณยังรักเขาอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันยังเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็จงเปิดโอกาสแล้วก็จงเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ คนรักเก่ากลับมาง้อขอคืนดี มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไป เพราะบางคู่เขาก็เลิกกันด้วยความไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง ไม่ได้จบกันไม่ดี แต่มันมีเรื่องให้ห่างหายกันไปหรือต่างคนต่างต้องไปดูแลครอบครัวหรือไปรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ตอนนี้มันเหมือนถึงเวลาที่เหมาะสมบางคู่บางคนก็ไปไหนไม่รอดไม่ได้หมายความว่าไม่ดีหมายถึงว่า คือถามใจตัวเองแล้วว่าท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้มีใครเหมาะสมเท่ากับเธออีกแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยก็ประมาณนั้นนะคะ คนเราเนี่ยณจุดจุดหนึ่งมันจากกันไปแต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมท้ายที่สุดมันก็กลับมา ส่วนคนที่แต่งงานแล้วจริงๆคนที่แต่งงานแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วตอนนี้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการทำมาหากินหลายๆคู่ก็ทำงานหนักหักโหมรู้สึกว่าโฟกัสไปที่เรื่องของการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของตัวเองจริงๆการที่ขยันขันแข็งด้วยกันทั้งคู่มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่คุณก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณน่ะบ้างานเกินไปหรือเปล่าถ้าคุณเข้าขั้นว่าบ้างานมากจนเกินไปแล้วมันไม่มีใส่ใจ มันไม่มีเวลามาใส่ใจครอบครัว มันไม่มีเวลามาใส่ใจลูกเต้าหรือลูกผัว หรือว่าไม่ได้มีเวลามาใส่ใจ คือเรื่องบางเรื่องอะเงินก็เป็นสิ่งจำเป็น อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่ความรักความเข้าใจความผูกพัน หรือกำลังใจสายใยในครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นอย่าหักโหมกับงานมากจนเกินไป จนลืมใส่ใจคนในบ้านของตัวเองนะจ๊ะ ช่วงนี้เสริมดวงด้วยการซื้อที่ดินถวายวัด หรือ เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารเจดีย์ศาลาการประเรียนนะทำอะไรที่มันเป็นของชิ้นใหญ่ทำอะไรที่มันเป็นถาวรวัตถุไปร่วมทำไปร่วมสร้างหรืออนุโมทนาบุญก็ได้ ใครที่คาดหวังเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์จะได้ แต่ต้องประเมินค่าใช้จ่ายด้วยนะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้งหรือเปล่าแบกรับไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็เลื่อนไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะจ๊ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอย่าลืมทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ใครอยากจะให้กำลังใจก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนดวงเฮงดวงปังเงินก้อนทรัพย์สินรับทรัพย์ รอเราอยู่คนวันพฤหัสโชคดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ